มาดามแป้ง นวลพรรณ ล่ำซำ ผู้จัดการทีมฟุตบอลไทยได้ออกมาโพสต์ ในฐานะผู้จัดการฟุตบอลทีมชาติไทยและคนรักฟุตบอล แป้งเข้าใจทุกความรู้สึกของแฟนฟุตบอลไทยดี กับผลการแข่งขันอุ่นเครื่องที่เราพบกับจอร์เจีย ตลอดระยะเวลา สิบหก ปีที่แป้งทำฟุตบอลมา วันนี้เป็นวันหนึ่ง ในวันที่แป้งเสียใจและเจ็บปวดมากที่สุด ไม่ต่างกับความรู้สึกของแฟนฟุตบอลไทยทั้งประเทศ การอุ่นเครื่องครั้งนี้มีข้อจำกัดหลายอย่างในหลายมิติ แต่ไม่ว่าจะด้วยเหตุปัจจัยอะไรก็ตาม แป้งอยากขอโทษจากใจจริงสำหรับผลการแข่งขันที่เกิดขึ้น โดยพร้อมรับคำวิจารณ์และข้อติติงทั้งหมด เพื่อนำไปเป็นบทเรียนและหลีกเลี่ยงไม่ให้ทีมชาติไทย ต้องเผชิญกับสถานการณ์เช่นนี้อีก การอุ่นเครื่องกับทีมในยุโรปในครั้งนี้ คงจะเป็นประสบการณ์สำคัญที่เราจะนำมาพัฒนาทางการพัฒนาทีมชาติไทยให้มีความพร้อมทุกด้านมากขึ้น โดยแป้งพร้อมจะทุ่มเทแรงกายแรงใจ อย่างสุดความสามารถเพื่อเป้าหมายนั้น สุดท้ายนี้แป้งขอขอบคุณนักกีฬาและผู้ฝึกสอนสตาฟโค้ชทุกๆคน ที่พยายามทุ่มเทให้กับการทำหน้าที่ ครั้งนี้ในฐานะตัวแทนทีมชาติไทยอย่างเต็มที่แล้ว กราบจากใจมาดามแป้งนวลพรรณ ล่ำซำผู้จัดการทีมชาติไทย